เล่นครับ กินมั่ว
ทีนี้อันนี้ก็คือคำพ้องรูปพ้องเสียงเราได้ทำไปแล้วแบบฝึกหัดเรารู้แล้วว่าเขียนอย่างไรและอ่านอย่างไร
แล้วเราก็จะดูนะ ดูได้ไงผมไม่ได้เล่นครับอ้าวทำไมมันเป็นหน้าแบบนี้ล่ะ
พ้องรูปก็คือรูปเหมือนกันพ้องเสียงคือเสียงเหมือนกัน ฉะนั้น เราต้อง
งั้นเราก็ออกไปดูข้างนอก
เขียนและอ่านให้ถูกต้อง
ไม่เราจะจ้องจับตาไว้เลย
สรุปให้ฟังหน่อยสรุปให้เพื่อนฟังหน่อยเร็ว
มีคลิปตั้ง 2-3 รอบแล้วเนี่ย
ว่าพ้องรูปเป็นอย่างไรสรุปแล้ว
คนหัวร้อนเลย
พ้องรูป
นี่นอนอยู่
พ้องรูปเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันแต่
ฉันนอนอยู่ แต่เธอ มากเลย
พ้องเสียงก็คือ
มันก็อย่าไปดูดิเดี๋ยวมันกดหยุดคลิปมาเฉยๆดิ้งลงนะ
รูปไม่เหมือนกันแต่เสียงเหมือนกัน
นะ
ก็มาเลยกดไม่
ฉะนั้นคนที่ยังไม่เข้าใจว่าพ้องรูปต้องเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณครู
วัน ก่อนในเร็วง่าย
บอกอีก ตอนหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้คือลบได้เลยนะ พ้องรูปรูปเหมือนกัน เสียง ไม่เหมือนกันความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วย
โอ้
นะคะ
เอาไม่อัดแล้วเหรอ
ส่วนพ้องเสียง เอามาอีกแล้วเหรอ
มันจะหลุด ที่เต้มันมีพลังวิเศษนะบอกที่ตก
ดู อันนี้คือสรุปนะคะลูก
ที่เตอร์ค้าง
สรุป เอ้ยไม่ใช่
รู้ไหมท่าว่าใจของพี่คืออะไร
อันนี้ครูสรุปไปแล้วนี่ไง
มันก็อยากจะท่าอะไรแวะกากเกลืออะ เฮ้ยมันยอดซื้อมา
นี่ อันนี้คือคำพ้องรูปนะคะลูกเขียนเหมือนกันอ่านต่างกันความหมายต่างกัน
อะไรอะ
ถ้าพ้องเสียงก็คือเสียงเหมือนกัน
มาสู้กันด้วยใช้ท่านั้นกัน ไม่นะเราจะใช้ท่าแบบสู้ไฟติ้ง
เนี่ยพ้องเสียงเขียนต่างกันอ่านเหมือนกันเสียงคือเสียงเราฟังเสียงก็รู้แล้วว่ามันเหมือนกันนะจัดสรร
โอ้ยหนึ่งข้าวโคตรนานเลย
เนี่ยพักพักพักอย่างเงี้ยคือเสียงเหมือนกัน นะคะใครไม่เข้าใจถามคุณครูได้สันสันสัน หมดนะคะต่อไปเราจะเรียนเรื่อง
นี่
พ้องความหมาย มีพ้องเสียงพ้องรูปแล้วก็พ้อง ความ
อัดมา2
หมาย
นาทีแล้ว
นะคะ
เขาไม่ต้องดู
มันจะมีหลายแบบเลย
เอาอัดไป 10 ชั่วโมงคุณเคย
ความหมายเหมือนกัน
ใช่
อัดคลิปไม่
เราฟัง
เคยอัดเสียง10 ชั่วโมงอะ
ถ้าพ้องอะไรก็คืออันนั้น
อัดพี่ฟินแต่ว่าเขียนกับเสียงไม่เหมือนกันแต่ว่าความ
เนี่ย รู้ป่าวคุณเคยอัดเสียง10 ชั่วโมง ใช่
อัดพี่ฟินตอนไหน
ไม่ใช่ อัดพี่ฟินตอนนั้นแล้วมันก็ไอ้นี่เกิน
ความหมาย ใครแชทอะไร
แล้วมันก็โหด
ดูนะเดี๋ยวครูจะให้ดู
พี่ฟินเคยอัดพี่ฟินตอนนอนอะโหดไหมเอ้ยพี่ฟินเคยอัดเสียง
คำพ้องความหมาย นะคะ
คุณแชทอะไรอ่ะคุณเห็นอยู่
ตอนห้อง โทรศัพท์พี่วินอะอัด10 ชั่วโมงอะโคตรนานเลย
เห็นที่
1 วิขึ้นมาแค่นี้
อ่ะ
เฉพาะครู
ร้อยมา
อ๋อ คำไว้โพส จะ 3 นาทีแล้ว
พ้องความหมายหรือคำ
มาหน้าสิ
ไวยพจน์
3 นาทีแล้ว
คำไวยพจน์เราสามารถเปิดดูได้ใน
ยัง
เราไม่ต้องดูเรา
Google คำผูกไวยพจน์
เพราะยังไงเราก็มีวิดีโอเยอะ
คือว่า อะไรหมายถึงฤาษี ที่หมายถึงฤาษีอะไรที่หมายถึงม้า
อัดคลิปไว้อยู่
เราเคยทำไปแล้วในตอนเรื่องสุดสาครที่วาดรูปต้นไม้นั้นน่ะในทักษะภาษาหยิบทักษะภาษาขึ้นมาด้วยลูกหยิบทักษะขึ้นมาด้วยเราจะได้ดู
ก็ดูไม่ได้พูด อัดคลิปไว้เลย
ใครมีทักษะใกล้เคียงตัวเอง
อันนี้ทักษะ
เห็นไหมครู
ไกลตัวเลย
พร้อมเลยน่ะ
อยู่จังหวัดหนึ่งไม่ใช่หรอกสองสามจังหวัด
ใกล้เคียงเลยใช่ไหมคะครูตอนครูร้อน
ออกกำลังกายดิ
หิวเนาะ
เด็กๆดู
เอาหลับได้1 นาทีพี่รู้จักก็มา
ใช่ใช่ใช่
หิวเนาะ
ก็หยุดแล้ว
ดูในหน้า คำไวยพจน์ เด็กๆดูนะ
3 นาทีแล้ว
คำไวยพจน์ ครูอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยลูกคำไวยพจน์คืออะไร
อย่าขยับไปทางนู้นเขาเห็น ขยับไปทางนู้น
คำไวยพจน์คือหมายถึง คำที่เขียนต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันมาก
ได้ทีแขนนึกว่าทีปกติ โอ้
ซึ่งใช้ในบริบทที่แตกต่างกันออกไปส่วนมากมักจะพบในบทประพันธ์
นี่ไง ไลโดคิก ไม่เขาถีบยังไงเนี่ย ปกติเราจะถีบอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย มันจะสะบัดใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ขาของเรา
คำไวยพจน์หรือคำ
ขาเราใช่ไหม เนี่ยมันจะสะบัด
พ้องความหมาย
ไม่มีทิศทางหนึ่งสองสาม
หมายถึงคำที่เขียนต่างกัน
แล้วไปที่คอนโดเขาทำยังไง
แต่มีความหมายเหมือนกัน
พอจะเก่งกว่านะนี่ก็เป็นนักเทควันโดได้นี่ก็เป็นนักเทควันโดแต่ก่อนนะ
ความหมายเหมือนกันอย่างเช่นความหมายคำว่าดอกไม้เนี่ย
เห็นไหมเนี่ย มันก็รู้เนี่ย
อะไรที่หมายถึงดอกไม้
เห็นไหมไม่ขยับ
อย่างเช่นคำว่าบุปผา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บุปผาก็ดอกไม้บุษบาก็ดอกไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างนี้เป็นต้น นะคะลูก
เฮ้ยเฮ้ย
จะ5 นาทีแล้ว
เหนื่อยละ
คือมีความหมายเหมือนกันความหมายคำเดียวกันก็คือดอกไม้ทีนี้เราหาคำที่หมายถึงดอกไม้มา อะไรบ้างบุษบามาลีบุษบาบุษบง
เรา ไปสู้กันนี่เหรอชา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 
บุพชาติ เนี่ยคือ
ก็จะเป็นนักมวยปั้มผสมดีโอ
ดอกไม้เหมือนกัน นะคะ เราดูที่บริบทที่แตกต่างกันออกไปส่วนมากมักพบในบทประพันธ์
แล้วก็จะมีพลังโหมดมาดูว่าเว้ยนักกล้าของ อะไร เราไม่ มีพลัง
นะคะลูกมักพบในบทประพันธ์
มาส่งเจอทาง
นะ
ไม่ได้ได้แค่ตัวเดียว
อ่ะ มาดู เช่น
มันก็เป็นมวยปั้ม
หมายถึงม้า
แต่ไม่ใช่มวยปั้มเท่านั้นแต่ก็มาของ
มีคำว่าอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
จูริโนจูมาโกและเอสพีเอส
มีคำว่า อาชาก็ม้า
พลังโหมด
คำว่าอาชา
โกโดยเอสพีเอส
พา
ชีก็ม้า
ไม่ได้เป็นพลังเขี้ยวนะ
อัสดรก็ม้า
กระดอนก็ม้า
อัศวะก็ม้า
อัศวะ
พลังแค่ตก
สินภพก็
สิน
ก็แบบว่าเราจะฉลาดขึ้นเท่านั้น
ม้า
ดุรงค์
ดุลงก็ม้า
แรกแล้วมันเด็ก
เห็นไหม ความหมายเดียวกันคือหมาแต่มีหลายคำใช่ไหมคะ
แล้วก็จะโง่เหมือนเดิม พูดเลย
มีหลายคำ
แล้วก็ฉลาดขึ้นพลังหมด
มีหลายคำมากเลย หมาเนี่ย
แล้วก็รู้ไหมในเกมอ่ะโอ้เอาโคตรโหดเลยนะ
ยังมีอื่นๆอีกนะที่มากกว่านี้นะคะ
โหดขนาดที่ว่าฆ่าโจโน่เยี่ยม
ถ้าเราเปิดใน ว่า
โจทาโร่
เราเปิดในคำไวยพจน์
โจบูโน่แท็กซี่
นะคะมันจะมีมากมายเลย
ลุมพร้อมกัน
อันนี้คืออะไรเอ่ย
จะเหลือแล้วครับดีโอไม่ใช่ดีโอไม่เหลือนะสามคนนั้นโดนต่อยกัน
เดี๋ยวก่อนดูฤาษีก่อนนะ
ต่อยมาทีเดียวนี่คือแบบ
ฤาษี ฤาษี
เละ ไม่ใช่ไม่เชิงว่าเละหรอกนะมีโจโน่ไอ้โจทา
เห็นไหม
ฤๅษีมีพระดาบ
โร่ โจโน่แล้วก็แท็กซี่ไอ้แล้วก็จอนนี่โจสตาร์
อย่างเช่นพระดาบสนักศิษย์สิทธาจารย์โยคีนักพจน์มุนี
ลุมกันสามพร้อมกัน สี่คน มีสามคนมีโจทาโร่มีโจโน่มีแท็กซี่
ก็หมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
หมายถึง
ฤาษีเหมือนกัน
ลุมพร้อมกัน ดีโอต่อยไว้แค่บัตรเดียวนี่
หมายถึงฤาษีเหมือนกันนะคะลูก
ต่อยอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าพ้อง
แล้วมันใช้ขาถีบ สามตัวพร้อมกันอะ
ความหมาย
โจโน่ที่แบบ
นะ
กระเด็นกลับมาที่แบบสภาพไม่ค่อยจะได้แบบ
ทีนี้พ่อ
คือมือของมันก็ร้อนมากแล้วอยากเขาเปิดหมดทุกคนจะว้าเข้าไปในมิติเฮเวนซึ่งทำให้พลังผู้วิญญาณ
เด็กๆดูนะ คำว่าพ่อเนี่ย มีอะไรบ้าง มากมายกว่านี้ก็มีนะ
คุณครูแล้วใช้แบบบิดา
จะเพิ่มขึ้นทุกๆวินาที
บิดาได้ไหมคะ
ได้บิดาบิดอน
0.1% เท่านั้น
บิตุลงชนกปิตุปิตุเลศบิดอน
จะเพิ่มขึ้นทุกๆ 0.1% ต่อวินาที
พ่อ ก็พ่อเหมือนกันหมด
ผู้เล่น 0.00001% ต่อวินาที
เห็นไหมว่ามีความมากมายเลยที่เราเขียนไปในหน้าเดี๋ยวนะคุณครูจะให้ดูหน้านี้ที่เราเขียนไป
แล้วก็ไม่มีพลังเพิ่ม แต่แค่ว่าพลังมันจะเพิ่ม 20% ถ้าหากว่าอยู่ใน
วันนั้นน่ะจำได้ไหมลูก
แล้วก็เหมือนกันเพิ่มมันก็จะเพิ่ม
หน้าที่ 14ครับ
หน้าที่
50%
14เห็นไหมคะ
เพิ่ม 50% เอ้ยแล้วเพิ่ม 100% เพิ่มมา 100 100เหมือนกันวะ
หน้าที่ 14 ในทักษะภาษา ที่มีต้นไม้ที่เราระบายสีเห็นไหมคะลูกจำได้ไหม
เลยโอ้เพน
จำได้ครับ
ก็คือหมายถึงฤาษีมีอะไรบ้างให้นักเรียนดูมีดาบสสิทธาจารย์โยคีนักศิษย์ใช่ไหม
ฮะ
ให้ระบายสีมีม้ามีคำว่าตายมีคำว่าพ่อ
จะ 8 นาทีแล้ว
เยอะแยะมากมายเลยนะคะต่อมา
เหมือนกันมั้ย
คำไหนอีกดู นี่ไง คำว่า
ดีดิ
ตายเห็นไหม คำว่าตายก็มีอะไรอีกมีคำไหนบ้างลูกวายชน วายปราณใช่ไหม
ครูแล้วตรงกระจกมันคืออะไร
ยังแทงไม่ได้แล้วขาดพลังงานมากเอามีดไป
อะไรคะ
ตรงกระจกตรงนั้นอะตรงที่อยู่ในรูป
แล้วไปท้อนกับ ไม่มีเปิด มันก็ต้องต่อยพื้นให้ได้
ที่คุณครูอยู่ ด้านหลังนี่เหรอ
เขาบอกว่าตรงรูปในกระจกมันมีอะไรอ่ะที่มือ
มันจะ แค่เฉพาะแค่ส่วน รอบๆแต่ข้าง
อย่างเงี้ย
คะ
บนมันจะไม่ป้องกันกระโดดขึ้น
นี่เหรอ
ใช่
ไป
ไม่รู้เป็นภาพธรรมดา อย่า
พอมันกำลังจะร่วงลงมาก็
ต้องโฟกัสภาพ
เนี่ยทำไมต้องสนใจรูปภาพอ่ะสนใจทำไมเนี่ยมันเป็นรูปภาพเฉยๆคนแอบมองหรือเปล่า
ไม่ใช่โรลเลอร์แต่ใช้มีดต่อยแทน อันนี้ใช้มีดต่อย อันนี้ใช้มีดต่อยสองอัน
เป็นภาพที่ว่า
แต่ปกติใช้โรลเลอร์อันนี้ใช้มีด
ดึงมาเฉย
ผม
น่ากลัวใช่ไหม น่ากลัวเหรอ อันนี้คือ วายปราณอาสันม้วยดับจิตมรณาวายเนี่ย
จะเหลือแล้วครับต้นไม้ต้อง 9 ครั้ง
น่ากลัวนี่ก็จุดเทียนจุดธูปอันนี้เขาเพิ่งจะตายใหม่ๆหรือเปล่า
แล้วก็จะสร้างต้นไม้บ่อยดิเอาแบบนี้ต้นไม้จะมีพลังมาเยอะหน่อย
สดร้อน
เพราะว่ามันเป็น
นะ
skill ที่แบบ
ต่อมา
โกง
เอาที่ภาพสวยงามดีกว่า
โคตรโกง
ดอกไม้เห็นไหมคะลูกดอกไม้
โดยเฉพาะเป็นพลังของแรงขึ้นโคตรโกงมาแล้วก็ต่อ
มีมากมายเลยมีบุษบา มีบุภา
9 นาที
ขอใช้พลังใหม่
มีบุพชาติ
9 นาที
มีบุษบงพกามาสุมารีหมายถึงอะไรลูกหมายถึงอะไรคะ
เริ่ม เปิดไม่ทันเพราะก็โดนไปแล้ว
หมายถึงดอกไม้
แค่ต้นไม้มันก็ขึ้นมาแค่นิดเดียว
หมายถึงดอกไม้เหมือนกันเพราะความหมาย
เช็คเข้ามาเถอะเช็คเข้ามาเช็คเข้ามาเช็ค
มีเยอะแยะมากมายนี
ปลาไปรอบ่ตัวแล้วปลาเป็นมีดเป็นตัว
พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็มีมากมายเช่นกัน
เดี๋ยวชื่อ
มีสุริยาทินกรระวีระพ
แต่ว่าต้นไม้มันขึ้นอะไรก็ขึ้นไม่ต้นไม้มันขึ้นช้าแล้วก็ไม่เห็นในเกมในหนังเหรอ
ี แล้วก็ สุริยัน
มันจะค่อยๆขึ้น
ทิวากร อันนี้เขาเรียกว่าคำไวยพจน์หรือคำพ้องความหมายนั่นเองหมายถึงพระอาทิตย์เหมือนกัน
มันจะค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ต้อง ต่อยก่อน
คือความหมายเดียวกันอ่ะคือพระอาทิตย์แต่มีคำ
แต่ก็มีบางส่วนที่โดนมันกัด
มากมาย
ก
ที่หมายถึงพระอาทิตย์
ระโดดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังลอยอยู่
นะคะ พระจันทร์ก็มีเยอะเห็นไหมสสิธรแข
แล้วก็แบบโดนมีดแทงไปประมาณ 2-3เข็ม
รัชนีกรโสมบุรันสสิสสิธร
แล้วก็ฟื้นฟูโอ้ยเอสปี
เนี่ย
เนินนี่
พระจันทร์เหมือนกัน
กูไปแล้ว
ไม่ได้ดู
เอ้ยก็ได้โอกาสหนึ่งเลือกคนของมันเจอแล้วก็ได้แปลงร่าง
พระจันทร์นอน
เป็นขั้น 1.5
เห็นไหม พระจันทร์หลับในค่ำคืน
ไม่ไม่จะ 1.5 ก็คือร่างถอดเสื้อ
วันลอยกระทงแห่งนี้อ้าวช้างมาแล้วค่ะช้าง
ไซโกนเฮ้ย สนุกอุ้ย
ช้างมีอะไรบ้าง
มันต้องเอาไป โกลเด้เอ็กซ์พีเรียนช็อต
มีอะไรบ้างคะลูกอ่านได้ไหมคำนี้อ่านได้
โกนเฮ้ย
ดี กุญชร
พชะ ส
โพถุช
ขันที
าร
สาร
เราเก็บพลังได้เช็คเข้ามาเถอะ
มีกะลีด้วยขันสารี
พระช นกรี
กะรี
มีหัตถี
สอนเลยหัตถ
ตายครั้งที่หลายมาก
ี
หัตถีพุทธ
กุญช ร
เอริ
รหัสดี
สวายโก
หมายถึงช้าง
แปลว่าช้างหมดเลยมีกะลีด้วย
เปิดไม่ทัน มันก็มันยังไม่ถึงพื้นอย่าโกงดิ
มีกรีด้วยที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ
อิชิวิว
อันนี้ก็คือ
แล้วก็อย่าโกง
คำพ้องความหมาย ค่ะ
ใช่ จบ
สอบถามต่อไปหมดเวลาแล้วเหรอ
ครับ
หมดเวลาแล้วลูกเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนต่อพรุ่งนี้คุณครู ให้เด็กๆเตรียมคำประกอบก็ได้
คุณนะ
เด็กๆคะเข้า หาครูตู่ด้วยนะ อย่าเพิ่งออกล่ะ
อะไรวะ
ภาพลูกเสือจะมี